มอุตุนิยมวิทยา พายุระดับ 2 ดีเปรสชัน บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ฉบับที่ 1 ลงวันที่ 10 ตุลาคม 2563 เมื่อเวลา 16 นาฬิกาวันนี้ 10 ตุลาคม 63 พายุระดับ 2 ดีเปรสชัน บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางมีศูนย์กลางที่ละติจูด 14.5 องศาเหนือลองจิจูด 113.5 องศาตะวันออกมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวทางทิศเหนือค่อนทางตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นและเคลื่อนผ่านบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามเข้าสู่อ่าวตังเกี๋ย โดยจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ 14-15 ตุลาคม 63 จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา http://www.tnd.go.th หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงประกาศ ณ วันที่ 10 ตุลาคม พ.ศ. 2563 เวลา 17 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับต่อไป ในวันที่ 11 ตุลาคม พ.ศ. 2563 เวลา 11 นาฬิกา